แม่ก็พอแห้ง
แต่รุ่นตะกี้เนาะแบบคนบ่ค่อยจำอายุลูกได้เนาะ
อืม โดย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  แม่น
ก็ขึ้นก็
โดย
นั่นเนาะ
เป็นจังไดเว้าบ่ได้เลย
มันก็ตื้นตันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นตื้นตันเนาะ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องโคหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อโคหน้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้พ่อน้องโคหน้าก็เดินทางมาทางบ้านโคกใหญ่ของพ่อน้องโคหน้านี้เองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้เนาะพ่อน้องโคหน้าก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีทางน้องพลอยแล้วก็น้องวาสนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มีพ่อน้องโคหน้าเนาะ มื้อนี้ก็มาเปิดใจสาวเมห้างใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไฟแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้อาจสิมาเป็นมื้อแรกแหกมานของพ่อน้องโคหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะโดยไปเบิ่งไปส้มพร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกับสาวใหญ่ไฟแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบาย
โดย
สบายด
ดี
โดยสบายดี
ี สบายดีเนาะเพิ่นก็
สบายดี
อื
นั่งอยู่ผู้เดียวเพิ่นเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอา <laughs> และ
มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
<laughs>
สบายดี
เป็นได้อยู่กับไผอันเดียวนี้นะ
อยู่กับพาอยู่ผู้เดียวนี่แล้ว
โอ
โอ
อยู่ผู้เดียว้เนาะ
อยู่คนเดียว
เออ อ้ยู่คนเดียว
อยู่
ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเพิ่นเนาะถามเพิ่น
เงาอืม
โดยสิถามชื่อเลยเนาะ
ก่อนก็ได้ โดย
ชื่อหน้าใดเนาะ
ชื่อเมสี
โอ
ชื่อแม่
ซื้อเมสี
้เม
สีเนาะ
เนาะ
สี
อืมเมสี
อายุเท่าไรแล้ว
อายุสักปีแล้ว
อายุน่ะหกสิบ
อยู่เพิ่นหกสิบเด้อเนาะ
โอ้อายุหกสิบเนาะ
บ่ฮอดดอกเนาะ
เออบ่ฮอดบ่
<laughs>
หกสิบเพิ่นก็ยัง
โอ้
หน้าหนุ่มเนาะ
ดูดีเนาะเพิ่นก็ยังหุ่น
โดยโดยโดย
หนุ่มเกินอายุ
หุ่นห้อยก็ยังโอเคเนาะพ่อแม่
เออ
แม่น
พี่น้องเนาะ
โดย
โดยหกสิบก็คือว่าดูดีแท้เนาะหรือว่าตวงไปซื่อๆบ่หรือว่า
โอ้ย
ตวงไป
โอ้ตวงซื่อๆเนาะ
ตวงเอาเออ
คนรุ่น
ก็สิหมอง
พ่อแม่
ตะกี้บ่ค่อย
โดยโดย
นั่นแหละเนาะ
บ่จักคณะเออ
ฮู้อายุปานใดเนาะ
บ่ฮอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อแม่น่ะบ่จักอายุพ่อแม่ละตายป้าแต่น้อยๆพุ่นเนาะ
โอ้ โอ้โดย
โดย
โอ้ยคำผ้าแม่ก็พอแห้ง
โดยโดยโดย
แต่รุ่นตะกี้เนาะแบบคนบ่ค่อยจำอายุลูกได้เนาะ
อืม โดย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  แม่น
ก็ขึ้นก็
โดย
นั่นเนาะ
เป็นจังไดเว้าบ่ได้เลย
มันก็ตื้นตันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นตื้นตันเนาะ
โดยเขาก็สิบ่เว้าเรื่องนี้กันเนาะ
โดยก็ก็อ่าผ่านๆไปเนาะน้องพลอยเนาะ
โดยมันเป็นอดีตไปแล้วเนาะ
โดย
ก็บ่เป็นหยังเราก็เรื่องถามเรื่องนี้ซื่อๆเนาะเราก็บ่ได้ว่ามีความผิดพลาดหยังไปเนาะ
โดย โดยโดย
โดย
โอ้ทาง อ่าขออนุญาตเรียกจังใดเรียกป้าก็ได้เนาะหรือว่า
โดย
เอื้อยเพิ่นบ่
เข็นได้เชียว
แค่นเนาะ
อืม
โดยบ่เป็นหยังไงเนาะ
มันก็ตื้นตันเนาะ
โดยเพิ่นพอเว้าขึ้นมาแล้วก็ตื้นตันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม ผ้า
โดย
ผ้าพ่อแม่แล้วมันมาก็ผ้าผัวอีก
โอ้ โอ
โดย
โอ้โดย้โดย
ยโดยโดยโดยพ่อแม่ก็จากไปตั้งแต่เจ้ายังน้อยพุ่นบ่
อืมแต่น้อย
อื
โอ
มโดย้โดยโดย
โดยโดยโดย
แต่น้อย
ก็ปัจจุบันนี้อยู่กับไผเนาะปัจจุบัน
อยู่กับลูกกับหลาน
โอ้อยู่กับลูกกับหลานซื่อๆ
หลานก็เลี้ยงหลานคำผ้า
อื
คำผ้าก็ว่า
ม
ว่ากำพร้าตายกับโบ
โอ
กำพร้าพ่อแม่หนีจากกัน
้
โอ้
โอ้บ่
แต่
พ่อแม่ก็
ได้อยู่
น้อยๆพุ่น
พ่อแม่ก็แยกทางกันเนาะ
เออแยก
โอ
โดย
ทางกันไป
้โดยโดยโดย
เดี๋ยวนี้อาศัยอยู่กันทั้งหมดจักคน
มีสี่คน
อื
โอ้สี่
ม
คน
คน
โดยโดยโดย
ที่
มีแต่ลูกหลานน้อยๆเนี่ย
มีแต่ลูกหลาน้เนาะ
โอ
อืมผู้หนึ่งก็คือนั่งผุนเบิ่งก็อายุสิบสามปี
โดยโดย
โอ้สิบสามปีเนาะ
โอ้สิบสามปีเนาะ
อืม พ่อแม่แยกทางกันก็แต่ อายุสองสามขวบนะ
โอ
ป๊าด
อืม
้โดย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 
แต่น้อยๆเลยเนาะ
อืมน้อย
แต่น้อยๆพี่น้องเอ้ยก็มีแต่กำพร้าเนาะ
อืมแต่น้อย อืมมีแต่คำผ้าโอมคำผ้านะ
ตอนนี้ทั้งเอ่อ ป้าเพิ่นกับกำพร้า
อืม
อืม
ผัวตอนนี้เนาะ
อืมคำผ้าผัว้
โอ ผัวเพิ่นไปเสียหรือว่าจังใดปะ
เพิ่น ปะกันนี่แล้ว
โอ
โอ้แยก้ทางกันเนาะ
เพิ่นบ่เข้าใจกันนะ
โดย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 
โอ
โดย
อืมมั้นเลย
เงินบ่เข้าใจ
ก็เลยแยกทาง
แยกเพิ่
กัน
กัน
นเลยแยกเพิ่นเมื่อ
โดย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 
อืมโดยโดย
มันจังว่า แค้นมันอยู่
เจ้าเสียใจว่าเพิ่นแยกทางเพิ่นไปปะเจ้าเสียใจอยู่บ่
อืม เสีย
โอ้เสียใจเนาะ
โอ้ โดยโดย
โดย
โอ้โอ้แสดงว่าเพิ่นเพิ่นปะเจ้าเมื่อ
อืมปะมือ
โอ
เพิ่นกัน้เป็นคนพายไปก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
เพิ่นบ่เข้าใจ
เพิ่นไปก่อน
ก็ปัจจุบัน
เพิ่นบ่เข้าใจกับลูกกับหลาน
โอ
ก็เฮาก็มีลูกมีหลาน
้
เออเพิ่นก็
เนาะ
แม่นแม่น
มีลูกมีหลานตู่ก็มีลูกมีหลาน
อืมโดยโดยโดย
อืม
ก็เว้ามาเล่ามากับทั้งมีน้ำตานำเนาะ
แต่อยู่คน เดียว
โดย
โดยมันก็ตื้นตันเนาะสิเว้ากะ
โดย แม่นตอนนี้ก็
เพิ่นน่าก็จากไปได้สองสามเดือนนี้
โอ
โดย้
โดยโดยโดย
แบบเพิ่นก็แบบอยู่ผู้เดียวก็
แต่ก็ทำใจได้แน่ละบ่เดี๋ยวนี้
ก็พออันนั้นนี่
ก็บ่ปานใดเด้เนาะ
ก็บ่หลายปานใดเออก็บ่
ก็
ก็ยังคิด
แม่น
ยัง
ปานใดก็
แหล้วเนาะก็ยัง
อยู่ก็
ยังคิด
ต้องใช้
ยัง
คิดอยู่
อยู่
เวลาก่อนเนาะ
เงาๆยังอยู่แหล้วเนาะ
แม่นอยู่
อืม
โดยโดย
เอาก็มากับเพิ่นนี่ก็ได้เจ็ดแปดปีเดียว
โอ
โอ้้
โดยโดยได้เจ็ดแปดปีเนาะ
โดยโดยโดย ก็ดูนานแหละเนาะ
เออ
แม่นก็ความห่วงใยความเป็นอันนั้นก็คิดฮอดเนาะเพราะว่ามัน
โดยก็มีคิดฮอดแน่แหละเนาะ
ก็อยู่กันก็เฮิงเติบเลยเนาะ
แม่นอยู่แม่นแม่น
อยู่กันว่าสิได้อยู่ดนอยู่อันนั่นเนาะ
แม่น
โดย
บัดเพิ่นบ่ไปอยู่ดนจ้าสิแล้ว
โอ
ที่ว่าสิเอา
้
กันไปแต่ว่าสิเบิ่งเท่าเท่าเท่า
อื
โอ้โดยโดยโดย
มโดยโดยโดย
นี่ก็ไปกันบ่ได้
เลี้ยง
ไปกันบ่
เนาะก็
เลี้ยงหลานกำพร้า
ได้ก็ว่าเป็นหยัง โดย
เพิ่นบ่มัก
อื
เว้าซั่นซะเพิ่น
โอ
มโดยโดยโดย
บ่มักลูกมักหลาน
้โดยโดย
โอ้
เลี้ยงหลานมาเลี้ยงหลานกำพร้า
อืม
พ่อแม่ก็ ยังเบิดหักแต่ว่าแยกทางกัน
โดยโดย
โอ
อืม้
โดยโดย
โอ้คนคนที่เลิกไปนี่ก็คืออ่าเป็นผัวที่สองบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ผัวที่หนึ่ง
โอ
อืม้ผัวหนึ่งรถ
เลิกกันไปโดยโดยผัวหนึ่งเลยเนาะ
พ่อนางนำผลเพิ่นนี่ก็
โดย ก็คือเลิกลากันไปเนาะ
ผัวที่หนึ่ง
พ่อน้อง
โดย
แม่น
คนเนาะ อันนี้
โอ้อยู่ดาราเนาะ
โอ้โดยโดย
อยู่ละล่าเพิ่นก็บ่ได้จู่ส่งเงินส่งหยังมาให้ปานใดดอก
โดยเพราะ
โดย
อืมเฮิงๆสองสามเดือนจังทันนะ
ว่าเพิ่นก็มีภา
โอ
มีภาระทั้งลูก้ทั้งพุ่นเนาะ
เออเออ
โดยโดย
ว่าง่ายก็มีภาระภาระทั้งพุ่นแต่ตอนไปใหม่ๆก็คือได้คู่เดือนเนาะ
เออมีภาระ อืม เออแม่น
เพราะว่าเพิ่นมีครอบครัวน้อย
โอ้เพิ่นก็แบบ มี
อืม
นั่นลูกน้อยทั้ง
ครอบครัวอยู่ทางฝั่ง
เออ
เพิ่นกันเนาะ
ไทยเนาะ
มีลูกน้อยเลยหาเงินก็บ่ได้
โอ้
ไปก็นั่นได้มันยากลูกเนาะ
มีแต่ แม่นมีแต่ผัวหาผู้เดียวอัน
โอ้ก็แม่นเนาะ
เออมีแต่ผัวหาคนเดียวแต่เพิ่นก็บ่ชูได้เงินได้คำ
นี้เนาะ ก็บ่
เพิ่นว่า
อืม
ได้สู้
ไปบุญไปทานก็จักสิเอาน้ำไผหั้นนะ
โดย
ลูกหลานไปก็
โดย
อาศัยน้ำแม่
ให้แล้ว
แม่นอยู่
อาศัยน้ำแม่ตู้เนาะอาศัยน้ำแม่เฒ่าก็จักแม่เฒ่าสิเอาใส่เนาะ
อืม อืมอาศัยน้ำไม่ตู้ จักสิเอาใส่เบิดความคิดความเครื่องเถ่าเด้
โดย ตอนนี้แม่ตู้ก็บ่มีคู่ชีวิตแล้วบ่มีแล้วเนาะ
หาเงินก็บ่ได้ บ่ม
ก็คิดอยาก
ี
อืมก็
มีอยู่บ่
อยากมีก็บ่อันนั้นแหละบ่คิดแล้วคันว่านั่นก็อยากได้หมู่ได้เพื่อนได้พักได้เพื่อนไป
โอ
โอ
หั้นแห้ละ
อ้ยากมีหมู่เนาะ
โดยโดย
เอออยากมีหมู่
ว่าซั่นซะ โดยโอ้
แบบพอได้โอ้ได้ลมเนาะ
อยากมีเพื่อนคุยเพื่อนหยังนี่แหละอยู่ผู้
ก็เปิด
อืม
เดียวเหงา
ใจกับ ก็เปิดใจหาเพื่อนฝูงเนาะเปิดใจ
เออเปิด
โดยโอ
หาหมู่คู่
ใจหาเพื่อน
้
บ่
โดย
บ่
แม่นเปิด
โดยโดย
ได้เปิดใจหาบ่ความหักบ่
ใจเรื่องความรักเนาะ
โอ
บ่บ่ได้เปิดใจ
้
เออ
หาเรื่องคู่ชีวิตใหม่
ก็
บ
เนาะ
ก็ห่มายถึงว่าฮักก็ฮักคนละอย่างเนาะ
เออ
แบบ
หาคนละแบบหา
ฮักกับคน
โดย
เป็นหมู่เป็นคู่เนาะ
ได้อย่างฮักแพงกันนะนะ
แม่ฮักแบบหมู่แบบคู่แบบลูก
โดยโดย
เออฮักแพงกันซะเออ
แบบหลานก็ได้เนาะ โดยแต่บ่ได้ฮักว่าแบบเป็นแฟนกันเนาะ
นับถือเป็นป้าเป็นลุงเป็นอันนั้นน่ะแน่เนาะ
โดยโดยโดย
ปรึกษากันได้เข้าใจกันนะเนาะ
เออพอได้ปรึกษากัน
ปรึกษากันเวลาเวลาทุกข์ยากเนาะ
อยู่ผู้เดียวนั่งสิได้น่ะอยู่ผู้เดียวเออ
ก็เหงาเนาะเวลาอยู่
อ่า
เหงา
ผู้เดียวกันเนาะ
แม่น
ที่แล้วบัด
ก็แล้วพอได้
คือเดี๋ยวนี้
ขึ้นไป
ลมกับหมู่เนาะ
อืม
ลูกหลานเพิ่นไปไสซะเดี๋ยวนี้
พุ่น
โอ
ลงอัน้เคเขา
โอ้
ลูกคน
โดย
ลงเกี่ยวข้าว
เขา
ตอนนี้ก็เพิ่นก็
ลงมาสามเลยบ่
เออ
เปิดใจหาคน
ฮะ
ลงขนข้าวมาสามบ่
ที่ อ่าแบบ
ลงเบอร์สาม
เข้าใจอะเนาะ
คุยเนาะหาคนคุยหาคนแบบว่า
หาคนคุย
เออหาเพื่อน
ให้เข้าใจพ่อเพื่อน
อื
คุยพอได้
เพราะ
มโดยโดยโดย
มีผักมีพวกอยู่ผู้เดียวใช่แล้ว
เลย
แม่น
เงินงอกในเงียดไปเนาะอยู่ผู้เดียว
เอองอแง
คุยเวลา
กันเนาะ
อยู่กันเยอะอืม
เหงาเนาะเวลาเครียดก็เออโทรคุยกับคนนั้นคนนี้ก็ก็สิหายเครียดเนาะป้า
อืม แมน
แม่น
เนาะ
เออ
โดย
หายเครียดหายเหงา
อืมโดยทางป้าเพิ่น
นะ
โดย
เว้าก็มีเหตุผลพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
อืม
โดย
นั่นแล้ว
แม่นๆมีมีเหตุผลเนาะ
บ่แม่นเปิดใจเรื่องความรัก
เออบ่แม่นเปิดใจ
โดย
เนาะ
ว่าหาคู่ฮักคู่แพงบ่บ่หาผู้หาเพื่อน
โดย หาเพื่อนเนาะ
โดย
เออหาเพื่อน
ไปหาเพื่อนคุยเนาะ
โดย
เออหาเพื่อนคุย
แต่ก็อนาคตก็เราก็ยังบ่รู้เนาะ
เออ
ปะ
แม่นอยู่
แมน
ไว้ให้เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
<laughs>
เรื่องของอนาคตต้องเข้า
โดยนั่นแหละ
<laughs> เออ
ตอนนี้เขาก็หาเพื่อนคุย
แม่น
เออ
กันกันเนาะเพราะว่า
แม่น
โดย
เพื่อนก็เหงาได้อยู่กับหลานกับหลานกำพร้า
มันก็เหงาได้เนาะ
โดย
เนาะ
ขึ้นไปโดนเนาะ
โดย
คือว่าอันนั้นดีโลได้ก็คือเครียดน้ำใจได้ก็จังไห้
โอ
นะ
โด้ย
โดยโดย
อยากให้ ถ้าว่ามีพวกพรรคพวกหลายเนาะก็
เฮาก็เศร้าเหงาเฮาก็แบบมีคนคุยผู้นั้น
แม่นก็เซาเหงา
แมน
คุยแบบนั้นแบบนี้เฮาก็
แม่น
สามารถโอ้ลมกัน
มีแบบ
โดย
ได้เนาะ
จิตใจเฮาก็จะได้ดีขึ้นเนาะเฮา
แมน
อื
ก็สิบ่ได้เหงา
มโดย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 
แมน
โดย
เพราะว่าสมัยนี้แบบก็ต้องมีเพื่อนฝูงเนาะคนเฮามันจึงอยู่ได้ในสังคมเนาะ
แมน
อืมแม่นอยู่ต้องมีหมู่คือว่าแหละเนาะ
โดย
มีเพื่อนคุยเพิ่นโทรมาเออยังว่าคุยแนนั่นแนนี่เนาะ
ปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะ
โอ้โดยโดยโดย
มันพอได้ปรึกษา
โดย
เจ้า
แนนั่นแนนี่ก็ยังใครแน่บุนี่บ่มีเพื่อนนั่งเหงาอยู่
นั่งเหงา
เออก็นอนนั่งนอนอยู่นี่แหละเนาะ
เออนอนอยู่เออมันหลดโชคเช้าหลด
<laughs>
ที่แล้วเนาะ
โดย
มันก็ขึ้นไปแล้วก็ มันท้อหั้นนะ
โอ
โอ้
้
อืม
ท่อ
โดย
ท้อ
มันก็เหงาเงียบเหงาเนาะ
ท่อเนาะบางครั้งบางคราวกันเนาะ
ท้อ
โดย
เธอก็อยู่ผู้เดียวก็เหงาเธอลูกหลานเขาก็ไปของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าว
แม่น
เออเขาก็ไปแต่เขา
เกี่ยวน้ำไป
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ไปแต่เขาเขาเอิ้นก็
อืม
มากินเขาก็
โอ้โดยโดยโดย
กินน้ำเขา
โอ้
เขาก็หนึ่งเรือนเขา
แต่ก็เขาก็เพิ่นก็เอา
อืม
เออ
ไปให้เนาะอยู่ในเฮือน
แมน
เพิ่นเอามาให้ในเรือน
เวลานอนก็นอนเฮือนไปเฮือนมันเนาะกับหลานน่ะ
เพิ่นเอามาให้ นอนเฮือนไผเฮือนมันแต่ว่าหลานผู้
โดย
คำพร้านะ
อันว่าคำผ้าพ่อแม่ยังบึดนะก็หักหนีจากกันนะนะเลย
โดย
ไปนอนน้ำ
นอน
โอ้
โอ้พอได้
ในตู้เนาะ
นอนน้ำไม่ตู้
บ่เงียบบ่เหงานำคนนั้นเนาะ
เอ่อทางน้องเพิ่นก็เข้าโรงเรียนอยู่บ่ปะ
เออ บ่เข้าเลยก็ออกแล้ว
เอ่อ โอ้ออกแล้ว
อ๋อเพิ่นบ่อยากเรียนหรือว่าจั่งใด
ออกเลย มันบ่อยากเฮียนบ่คือที่ใดแหละมันบ่มีเงินมีทองชงเชิมนี่แหละ
อื ม
จักไป
กับ
เนาะ
ทีแบบนั่นเนาะ
กำพร้าเนาะคือว่าแหละเนาะ
เออคำผ้าจักไปที่ชงเชิม
อืม
อีกอย่างแบบ
เลย
บ่มี
เฮา
ยาเนาะ
เงินบ่มีอันนั้นนั่นถือ
ก็แบบ อายุหลายแล้วแล้วก็จักสิหาเงินส่งเพิ่นแนวใดเนาะ
เออ
แม่น
แม่นบ่จักสิไปหาที่ใดจังวะ
โดย
บ่จักความหาแล้วปื้นว่าแม่ตู้นี่ก็บ่จักความคิดความเครื่องบ่จักหยัง
โอ
อยู่ไปแบบนี้
บ่จัก
้
เนาะอยู่
เอออยู่
แม่น
แบบ
ไปนี่แหละ
อยู่ไปธรรมชาติเนาะ
จักสิหาใส่
เอออยู่ไป
ถ้าลูกให้กินก็ได้
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
กินเนาะ
โดย
เออลุงให้กินก็ได้กินหลานให้กินก็ได้กินหลานบ่ให้กินแต่ก็แล้ว
โดย
แม่น
เออโทรกินน้ำลูกน้ำหลานแล้วกันไปนั่นก็มาให้กิน
โดย
โดย
เออสั่นแล้ว
อืม
จังว่าโอ้ยบ้าคือโตมันท้อ
เป็นเป็นส่ำนี้เนาะ โดยคิดแต่ท้อเนาะ
ท้อหัวใจเออท้อ
ท้อท้อบางมื้อก็อาจสิแอบร้องไห้อยู่ในห้องผู้เดียว
บางทีก็เหงา
แม่
<laughs> เนาะ
แห้งเขาก็แบบคิด
เออ
ท้อนี่มีมี
เนาะคิดไปหลายอย่าง
แมน
บ่แบบนั้น
เนาะบ่มีเพื่อนฝูง
แมนเลย
บ่แบบนั้นมีบ่
คุยเนาะ
เออ
แบบนั้นก็
มี
โอ
บาง้ครั้ง
เอ๊ะมันนั่น
มี
บางคราวก็มีเนาะ
โทร
บางครั้งบางคราวเนาะแอบท้อ
ลังเทือนนึกถึงคืนก็เบิ่งโทรศัพท์ผู้เดียวได้
โอ้ส่วนส่วนใหญ่อันสิคิดเรื่องหยังอันที่ว่าท้อ
ลังเทือ คิดนะ
โดยที่ที่เจ้าท้อ
มันคิดใจ ลูกผัวนี่คือว่าบ่ฮักบ่แพงได้เอากันไปว่าที่
โอ้
อยู่น้ำกันแต่ว่าบ่ได้อยู่นะ
โอ
โดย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 ้เจ้า
ก็ไปแบบ
โดยโดย
ก็เลยท้อแบบนี้เนาะ
ก็ไปก็อยู่ร่วมกันตั้งหลายปีก็คือแบบไปบ่มีเยื่อใยแบบนี้เนาะ
โดย โดยโดย อื
คือบ่คิด
ม
อืม
สงสารกันเนาะ
โดยโดยโดย
ก็เฒ่าแก่
มันคิด
แม่น
แล้วเนาะ
มาแล้วก็ตื้นตันเนาะ
อืมแม่นตื้นตัน
โดย
มันบ่ถือกันกับลูกกับหลานกับลูกกับ้
โอ
นี่แหละเนาะคนได้อยู่ได้มีลูกเพิ่นก็มี
โอ้โดยโดย
โดย
ลูกโตก็มีลูกแล้วเพิ่นบ่เข้าใจกันแล้วเพิ่น
โดยโดยโดย
ก็ต้องมีลูกมีหลานเนาะคนเฮาเนาะ
ปะ แม่น
อืมก็เลยท้อใจบัดนี้เนาะ
โดยโดยโดย
โท
แม่นสิให้ตัดลูกตัดหลานก็เฮาก็ตัดบ่ได้เนาะ
เออตัดบ่ไล่แล้วลูกเฮาหลานเฮาได้เฮาตัดบ่ไล่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นอยากให้ไปน้ำอยู่บ่ไป
เออบ่ไปเนาะ
โอ
ไป้เพอเฮาก็ตัดลูกตัดหลานเฮาบ่ได้เนาะ
โดยโดย
อืม
ตัดลูกตัดหลานบ่ได้
โดย
โดย
ก็เป็นเสาหลักของลูกเป็นหลานเนาะ
เฮาก็เป็นห่วง
โดย
โดย
เสาลูกของ
เป็นห่วงลูกห่วงหลาน
แมน
ถ้ามีคนมาฮักมามักไปหยังก็คือสิได้มาอยู่พี่เนาะเบิ่งเนาะ
คือสิไปบ่ได้เนาะคันมีคันคือมีก็เนาะ
<laughs> โดย สมมุติมี
ก็ไป
เออ
ซื่อๆเนาะแค่สมมุติ
เที่ยวหาไปเด่นไปหยังนั้นเราก็ไปไล่อยู่เนาะ
แม่น
โดย
ไปได้ไป
สมมติว่านั่นสมมติว่านั่นก็เราก็ได้เคยไปไทยไปหาลูก
แม่น โอ
ไป
อย่างเราเราก็ไป้เนาะ
ไปได้
โดย
เพิ่นก็ไปได้เพิ่นก็มีวัดสปงสปอร์ตไปได้พ่อแม่พี่น้องเลย
ไปไทย มีมีบัตรประจำ
แม่น
โดย
ตกจำตัวมีบัตร
อืม
มี
สม
ใช่
ครบเนาะ
ได้เฮาสิถามขึ้นเนาะว่าสมมติว่า
เออ
ผู้ว่าพังไทยหรือว่าอันแบบคนฮู้จักกันจากพังไทยมาเด่นมาอย่างน้ำเจ้าก็สิเปิดใจแบบว่าสิแบบยอมรับเพิ่นอยู่บ่
เออเปิด
ยินดีต้อนรับ
กับบ
ยินดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
เพิ่นบ่
กับ
แบบเพิ่นอยากมาลิ้นมาหยังนำอะนะ
ยินดีอยู่แต่ว่าหากว่าโบเผาได้ว่าสิว่าลงปงมุกปงใจว่า
โอ
โอ้
สิเอา
้แต่คัน
โดยโดย
ที่ยังกับโบเผาเว้า
เพิ่นแบบ แบบหมู่
บ่
ก็ต้องล้มไปก่อนล้ม
เพื่อนเพิ่นอยากมา
เออ
เป็นเพื่อนเป็น
โดยโดย
ลงไป
ลิ้นนำ
ฝูงเนาะ
ก่อนลงเป็นหมู่เป็นพักเป็นเพื่อน
โอ้โดยโดย
โดยโดยโดย
มาเด่นก็เป็นหมู่เป็นคู่แน่เนาะ
เป็นหมู่ เออเป็นหมู่เป็นคู่
โดย โดย
กัน
เออเดี๋ยวเป็นหมู่เป็นคู่กันแล้วเพิ่นอยากมาลิ้นนำก็ยินดีต้อนรับ
เออ เออ ยินดีต้อนรับย่านพากันว่านั่นก็ย่านว่าเพิ่นโบเพลงลูกเพลง
โดย
<chuckles>
ดังไปชาเนาะคือเอา
โดย
แม่น
ผ่านมานี่นะ
โดยโดยโดย
แม่นอยู่
โดยแม่นเนาะ
โดย
แมน
ก็เลย
อันนี้โตป้าเนี่ยนั่นผัวที่สองอันนี้โต
โอ
แม่น
อันผัวที่หนึ่งนั่น
้
โดย
ตาย
โอ้ เสียชีวิตเนาะ
เพิ่นเป็นเป็นตับ
โอ้โดยโดยโดย
เพิ่นเป็นตับตายเนาะ
เป็นตับตาย
โดยโดย
แต่คนที่เลิกกันไปนี่ผู้ที่สองเนาะ
เออผู้ที่สองอันนี้
แม่น
โอ้ อันนั้นแหละที่บ่ถือกับลูกกับหลานที่เว้ากันนี่เนาะ
เออเพิ่นบ่ถือกับลูกกับหลาน
ว่าเพิ่นมีลูกน่ะเพิ่นมีลูกมีหลานน่ะเนาะ
แม่น ก็เป็นเรื่องปกติอันนี้เนาะ ไผก็
โดย
โดย
คือกัน
ไปก็เจอมาหลายคน
ไปก็คือกัน
<chuckles> โดย
เนาะ
ไผก็คือกัน
คือว่าเนี่ย
หลายคนก็ถึงจะเคย
มันบ่
เป็นเรื่อง
เจอเนาะ
อันนั้นดอกเนาะคนนี่มันบ่แน่นอน
แม่น โดยบ่แน่นอน
โดยแม่นเนาะอยู่ร่วมกันโดนมาส่ำใดก็บ่แน่นอนเนาะ
เอาไปก็ เอาไปก็ที่แหละมันบ่ถือกับลูกกับหลานแต่มันอดเป็นไป
โดย อ
โดยืแม่น
มโดยโดยโดย นอกจากที่เขาก็บ่มีลูกมีหลานเขาก็บ่มีเนี่ยแม่นถือกันอยู่อันนั้นเนาะ
เออ เออ
โดยก็สิ
โดยโดย
โดย
กันว่านั่นนั่นได้
ได้เนาะ
เออกันว่าบ่มีลูกมีหลาน
เฮาก็สิถามเนาะก็ มีโทรศัพท์บ่
มีอยู่
โอ
โอ้ก็มีโทร้ศัพท์เนาะก็เล่นเฟ
มีโทรศัพท์
โดย
ซเล่นหยังมีครบบ่
เออ
<coughs> เดี๋ยวเราอยากคุยนำเพื่อนอยู่
โอ้โดย
เออ
การ
ก็
<chuckles>
เฮาก็สิกระทะสิให้แจกเฟซโดยตรงเลยบ่
มีโทรศัพท์นะ อันนั้นแหละจังว่าดึกเที่ยงคืนตั้งเทื่อกับ
โอ้
เที่ยงคืนได้พอดีสิบสองโมงพอดีอันนี้นี่
โดยโดยโดย อืม นอนบ่หลับหรือว่าจั่งใด
นอนบ่หลับ
โอ
แล้วก็เบิ่งอยู่ในหั่นแหละ
้ โดยโดยโดย
เบิ่งแล้วก็ว่าเมื่อยอยากนอนเนาะกับ
โดย
ก็นอนต่อ
อืม
มอดโทรศัพท์แล้วก็นอนต่อ
อืม
พอมี
อืม
พอดี
โทรศัพท์เป็นเพื่อนเนาะ
เออพอมีโทรศัพท์เนี่ยเป็นเพื่อนก็เบิ่งซื่อๆเนี่ย
โดยโดย ส่วนใหญ่สิ สิเบิ่งหยังเบิ่ง ส่วนเบิ่ง
เบิ่งชวนได้นะเบิ่งบ่าวเตียงทองเพิ่นนี่แหละ
โอ
เบิ่งช่อง
เออ
้โดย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 
ยูทูบยูทูบเนาะ
YouTube เนาะแบบเบิ่ง
เออบ่เบิ่ง
โดย
พวกยูทูบเบอร์เนาะ
อันนี้แหละ
โดย โดย
เบิ่งยูทูบเบอร์
เบิ่งอันนี้แหละเออเพิ่นเบิ่งเพิ่นไปเจกผู้นั่นเจกผู้นี่แหละเนาะเบิ่ง
อืม
โดย
จ้าจ้า
ไปนี่แหละ
โอ้โดยโดย
อืมตามภาษาผู้เฒ่าได้คือว่า
โดย
<laughs> เบิ่งไป
<chuckles>
ก็สิหาเบิ่งแบบคือ
ลังเทื่อ
เบิ่ง
วัยรุ่นก็บ่แม่นเนาะ
กับเบิ่งร้องเบิ่งล่ำเบิ่งให้มันง่ายมัน
โอ้
ให้มัน
หายเหงา
ให้มัน
ให้
หะนะ
หายเหงาเนาะ
เหงาเนาะให้ม่วนเนาะให้ม่วน
หายเครียดเนาะ
เออให้ม่วนน้ำใจ
ในใจเนาะ
โดยโดยโดย
แล้วก็ คันเฮาเบิ่งที่แล้วก็เฮาก็สว่างไปได้ใจหั้นนะ
โอ้โดยโดย
โอ้โดยโดย
โดย
สว่างมุกสว่างใจ
ถ้ามี หมู่มาคุยก็สว่างคือกันเนาะ
ไปเด้ เออคันมีหมู่มีเพื่อนมาคุยมาหยังก็คือสิ่งหายเหงาหั้นนะ
โดย ยามเครียดยามเหงาเนาะ
แม่น
โดย
โดย
อันนี้ที่ได้คำมารีบเขาไปนอนแล้วก็
สมอยเนาะ
สมอยได้เนาะ
โดย
เออ
อืม
คันคือนี่คันคือมีกะเพิ่นก็สิโทร
เฮาโลดมันโทซะบัดนี้
เจ้า
มา
แม่น
เจ้าเจ้า
โทใจ
คุยกันเนาะ
แต่จักสิปรึกษาไผเนาะมันบ่มีคนที่ให้ปรึกษาเนาะ
อืม บ่มีปรึกษา
โดย
โดยเฮาก็สิให้เพิ่นแจกเฟซเลยเนาะก็แจกโดยตรงเลยเนาะ
โดยให้แจกเลยเนาะ
โดย
แจกเลยก็ได้
สิบ่ได้ถามหาเนาะก็สิให้เพิ่นแจกเฟซเลย
แม่น ถ้าถามก็ เดี๋ยว
โดย
สนใจก็
โดยพ่อแม่
โดยโดย
โอ้ร่มกับเพิ่นได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
โดยทักมาเป็นหมู่
เนาะก็เป็นเพื่อน
แล
เป็นเพื่อนเนาะ
เป็นฝูงกัน้เนาะเพิ่นกับ
วทักเป็นหมู่เป็นเพื่อนไปนี่แหล้วบ่ได้ว่านั่นแหละเนาะ
โดย
โดย
เอาหมู่เอาเพื่อนนี่แหล้วพอได้เพื่อนคุย
แม่แล้วก็ยะว่างแล้วก็สีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือ
โดย
พอได้คุยเพราะว่าบ่เหงา
Facebook ของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นะ
โดย
อยู่ผู้เดียวนอนผู้เดียวแหละมันเหงามันง่วงมันเหงาเด้
โดย
พอได้แต่โทรศัพท์นี่แหละเปิดนี่แหละมันมันก็เปิดก็เปิดเบิ่งอันนั้นแหละมันบ่มีเพื่อนคุย
โด ยโดยโดยโดย เจ้า
โดย
โดยคันมีก็คือสิดีกว่านี้เนาะ
<laughs>
แม่นก็
เพิ่
เออ
มีก็คือ
นก็อยาก
คันว่า
สิดีเนาะ
มีเพื่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อนคุยแบบ
มีก็สิอันนั้น เออ
บางทีก็มีคนเข้าใจเขายังก็คุยกันไปปรึกษา
แมน
โดย
กันได้เนาะเฮาก็อายุก็หลายเติบแล้วเนาะเฮาก็สิได้แบบ
แมน หลายเติบเลยมันก็พอได้มี
โอเคเนาะเพื่อน
พอได้เพื่อน
เพื่อน
พี่น้องเรา
คุย
คุยเพื่อนหยังกะ
ก็ได้แจกเฟซเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
แม่
เมาหัวนะ
แม่นภาษา
โดย
เพิ่นก็บ่เศร้า
วัยรุ่นของเพิ่นแหละเนาะ
เออเพิ่นก็บ่เข้า
โดย
จังได้ทีมงานเรา
บ่เข้าใจ
ก็ได้โอ้ได้ร่ม
ก็
เออ
กับเพิ่นก็หลายเติบแล้วเนาะกับป้า
แม่น
โดย
เพิ่นก็เฮาก็สิได้แบบว่า
แม่น
โดย
แล้วจัง
ได้ร่ำได้ลาเนาะก็สิได้เอาอันรางวัลให้เพิ่นพอได้ซื้อวัดเติมเงินรอรับ
<laughs>
ไว้ร่วมกับเพื่อนฝูงเนาะ
อัน เพชรกับเพื่อนผูงเนาะเพราะว่าเพื่อน
โดย
โดย
ที่เพื่อนผูงสิโทรมาล้มเพิ่นได้บ่แรงนี่พอเฮาสิเอา
โดย
โดยก็สิ
ออกอากาศได้เนาะพ่อแม่
ตอนนี้ก็
มีให้เพิ่นเนาะ
พี่น้องเนาะ
โดยพอน้องคนหน้าก็ได้โอ้
ก็
เออ
ลมกับอ่าป้าเพิ่นแล้ว
โดย
แม่น
เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แม่น
ก็คงสิเข้าอกเข้าใจกันน่ะเนาะก็สิมีน้ำ
แม่น
โดย
จิตน้ำใจให้เพิ่นละเล็กละน้อยเนาะ
อยากไล่เพื่อนคุยเพื่อน
โดยพอได้เพื่อนคุย
โดย
คุย
เพิ่นเนาะ
อ่ะป้าโดย
เฮาก็ ให้เพิ่นพอได้ซื้อวัดเติมเงินได้
โดย
แม่น
โอ้ลมกับเพื่อนผูงเนาะ
อืม โดย
อ่า
โดย
สาธุขอมกขอบใจ
สิได้
โดยโดยโดย
หลายๆให้โชค
โดย
โดย
ให้มานร่ำรวยเด้
โดย โดย
อ
โดย
โดย
เงินไหลนองทองไหลมาเด้ออ้าว
จังใดก็ โดย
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 จังใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
อ่าเป็นกำลังใจให้เนาะจะได้มีเพื่อนมี
โดยโดย
โดย
ฝูงมาล้มโอ้ล้มปรึกษากันเนาะ
แมน
แม่น
โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิ
เฮา
ก็ให้ทาง
ลำลาเลยเนาะ
เฮาสิล่ำลาขึ้นเนาะ
เพิ่นก็ดีขึ้น
โดย
โดย
ก็
สบายดี
สบายด
สบายด
สบายดีีสบายดี
ีสบายดีอ่ะบ๊ายบาย
<laughs>
เออ
สิบ
โอเคพ่อแม่พี่น้อง
ได้ละ
ถ้าใครสนใจเนาะอยากจะโอ้ลมคุยเพิ่นอยากเป็นเพื่อนเพิ่นเนาะ ก็ติดต่อมาทางเพิ่นไล่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ชื่อ แม่แล้วก็ยะว่างเนาะสีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางทีมงานของเราก็ได้โอ้ลมกับอ่า แม่สีแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คงสิเข้าอกเข้าใจกันเนาะทาง เอฟ ซี ของเราเนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณเออทาง เอฟ ซี เนาะทางอ่าหลายๆท่านเนาะที่ติดตามชมช่องพ่อน้องโคน่ามาโดยตลอดเนาะ คลิปพ่อน้องโคน่าก็สิได้จบลงเพียงสามนี้ก่อนเนาะเอาไว้คลิปหน้าต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมกัน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี